ภาพประจำตำบลบ้านนาลาวไปส่งที่โรงพยาบาลประจำอำเภอค่ะ โดยเด็กๆนั้นมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าและดื่มน้ำกระท่อม โดยคุณย่าของเด็กคนนึงนะคะเป็นเด็กเด็กผู้หญิงอายุ
ว้าว
สิบสอง ขวบเป็นนักเรียนชั้นป หก ค่ะ ก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ป่วย บอกว่าย่าเลี้ยงหลานเพียงลำพัง โดยหลานเนี่ยชอบออกจากบ้านไปหาเพื่อน หลอกย่าว่าจะไปทำการบ้าน จนกระทั่งเมื่อกลางปีที่ผ่านมาจับได้ว่าหลานเนี่ยแอบไปสูบบุหรี่ไฟฟ้า
อื้อฮือ
ซึ่งย่าก็ห้ามแล้วเตือนแล้วแต่หลานก็ไม่ฟัง จนกระทั่งป่วยนะคะ โรงเรียนต้องมีการนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งคุณหมอตรวจพบว่าน้องอาการหนักเพราะว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้ามานานถึง
นี่นะครับอุทาหรณ์สอนใจ
สอง ปีคือสูบมาตั้งแต่อายุสิบ
เด็กไม่ยอมเชื่อฟังนะครับ
ขวบ จนตอนนี้ผลเอ็กซเรย์พบว่าปอดเสียหายเกือบทั้งหมด
ดูดูดู
จนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจค่ะ
คือตอนเนี้ยคือ อาการของหลานเนี่ยยังยังวิกฤตอยู่ใช่ไหม
อันแม่นค่ะก็คือคือคือเกาะเบิงแผ่นเอ็กซเรย์นำนำคุณหมอมื้อแรกที่ที่เอาไป มันคือมันเป็นขาวเบิดเลยค่ะ
ปอด
ค่ะปอด
คือหายไปเลยเหรอ
หายเลยค่ะ
หายหายหายไปหายไปข้างไหน
หา หายเกือบเบิดอะค่ะ
เด็กๆทั้ง แปด คนนี้ไม่ใช่กรณีแรกนะคะ เพราะว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมามีเด็กอายุ สิบห้า ปีในตำบลเดียวกัน เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ทำให้เรื่องนี้ร้อนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการนำกำลังเข้าจับกุมผู้ขายน้ำกระท่อมและบุหรี่ไฟฟ้า พบว่าเป็นคุณยายอายุ แปดสิบสี่ ปี และหลานอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ ไปเช่าห้องแถวที่อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน ตรวจยึดของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้า น้ำกระท่อม ยาแก้ไอ อาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะคะ และร้านนี้แอบขายบุหรี่ไฟฟ้ามานาน สอง ปีแล้วด้วย ซึ่งทีมข่าวของเรามีการค้นหาข้อมูลในโซเชียลมีเดียพบว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีการถูกดัดแปลงรูปแบบให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับของเล่น
หมวกลูกเสือไปใส่
หรือว่าตุ๊กตาค่ะ เพื่อให้เด็กๆนั้นอยากรู้อยากลองแล้วก็แอบซ่อนผู้ปกครองได้
เห็นสายอันดำๆอยู่
ซึ่งสถิติจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือว่าสบส สำรวจพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน อายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีทั่วประเทศกว่า หกหมื่น คน พบว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูบบุหรี่ไฟฟ้า และเมื่อเจาะข้อมูลด้านรายจ่ายครัวเรือนไทย โดยรวมแล้วพบว่านะคะมีค่าใช้จ่ายเป็นเงินที่นำไปซื้อบุหรี่มากกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ด้วย ส่วนภาพรวมของการกวาดล้างจับกุมต้นทางของบุหรี่ไฟฟ้า ล่าสุดตำรวจเข้าค้นโกดังย่านสุทธิสาร นอกจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็ยังมียาปลอมด้วยนะคะ โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสรุปผลการกวาดล้างระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เข้าตรวจค้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุด จับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน มีการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้า สิ่งผิดกฎหมายยาเสพติด และเรื่องของการพนันค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ประกาศแนวทางช่วยเหลือชาวนานะครับ เตรียมทุ่มงบ